เฮ้ยพี่ขอทายว่าอยู่มสองแน่
เห็นใจ อยาก
คือหนูเคยเจอพี่ละ
ฉันดีกว่านี้
พี่มาพี่ช่วยหนูคิดหน่อยว่า
เห็นเธอ
หนูร้องเพี้ยนไหมคือหนูจะลงคลิปใน TikTok ไงคือเมื่อกี้ไปร้องเพลงมา
ๆครับ
คือพี่ช่วยคิดหน่อยได้ไหมคือพี่ช่วยแบบ
วิเคราะห์
ความคิดเห็นใช่ว่ามันโอเคไหมคือหนูถ่ายไว้เยอะมาก
เคย เคยเห็นพี่ตอนไหนวะเดี๋ยว
เคยเห็นพี่ตอนเออหนูเคยเห็นพี่อ่ะพี่ไลฟ์สดปะใน stream ใช่ไหม ในร้านเกมหนูรู้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะแต่ว่าหนูแค่ อยากให้พี่ช่วยหนูคิดหน่อยว่าเออมันโอเคไหม
อ่ะ ว่ามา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 
อ่าหนูจะให้พี่ฟังนะจ๊ะ
โอเค
เสียใจเหลือเหลือถ้าเธอยังคงเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขา แต่อย่าเพิ่งให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
โอเคไหม
เฮ้ย